ชีวิตคนเรานะคะไม่มีอะไรมากมายเนาะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะการที่อยู่ในต่างแดนแล้วเราได้เก็บผักกินเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะเนาะหนึ่งเรามีความสามารถเพราะว่ามีการแบ่งแชร์จากเพื่อนพี่ YouTube หรือว่ากลุ่ม Facebook กลุ่มออนไลน์นะคะที่ส่งต่อให้กับคนไทยในต่างแดนกับความรู้สึกเนาะความคิดถึงโหยหาบรรยากาศแบบบ้านเฮาการมาอยู่เมืองนอกเก็บผักป่ากินไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นสิ่งที่ภูมิใจของคนไทยเพราะเรารู้จักหากินอยู่ที่ไหนก็บ่ตายพะนะ <laughs> ฝรั่งเพิ่นบอกว่าเฮ้ยขี้ยากก็กินเมียฝรั่งทั้งหลายนะ <laughs> ดูตรงนี้สิเบิ่งสิเก็บไม่ไหวแล้วนะคะดูความงามสะท้อนด้วยแสงแดดสะท้อนด้วยแสงแดด <laughs> หลบทางไหนจะได้เห็นคักๆนะเนาะอยากแบ่งปันนะคะก็คือเราได้รับจากการแบ่งปันจากพี่น้องอ่าในกลุ่มเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรนะแม้กระทั่งเรื่องชีวิตในต่างแดนเรื่องการเก็บผักหาของป่ามันเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณนะคะมีการแบ่งแชร์กันนะต้องขอบคุณ YouTube แล้วก็ต้องขอบคุณ Facebook หรือว่ากลุ่มเพื่อนที่เป็นจุดเริ่มต้นประกายให้คนไทยรู้จักหากินโหมันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องถ้าคุณได้ลองแล้วคุณจะรู้ว่าว้ายไม่เสียอ่าอะไรนะไม่ไม่เสียชาติเกิดที่ได้ชิมเอออย่าสู่อายเก็บผักข้างทางนะมันเป็นของแซ่บที่หาซื้อกินไม่ได้นะคะพี่น้องขาเอาจริง <laughs> โอเคมันก็ไม่ใช่เป็นอาหารที่สวรรค์อะไรแต่ฟินเวอร์รสชาติเก็บใหม่อ่ะเออสำหรับคนบ้านนอกนะคะสำหรับคนบ้านนอกบ้านนอกคอกนาอย่างเราเราเนาะมันก็จะมีความสุขตรงนี้บรรยากาศท้องทุ่งเนาะจากเขียวกันอีกหน่อยก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะสวยงามของดอกหญ้าตั๊กแตนวันนี้ก็ส่งความสุขอ๋อเหนื่อยขนาดไหนนะคะวันนี้วิ่งตามเด็ก <laughs> ทั้งวัน <laughs> ส่วนเล่นตื่นตั้งแต่เช้าทำอาหารให้เด็กกินเสร็จแล้วพาลูกๆไปเที่ยวกลับมายังไม่มืดอืมชวนสามีไปเถอะที่รัก <laughs> ไปทุ่งหญ้าตั๊กแตนกันนะนี่คุ้มค่าที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเรามองว่าโฮ้ยเหนื่อยจังไม่ไหวแล้วมันก็จะได้งานน้อยแต่ถ้าเรามองว่ามันมีเรื่องตื่นเต้นให้เราเสมอหรือว่าทำให้เรามีรอยยิ้มมีพลังนะคะเหนื่อยอย่างคุ้มค่านะคะบ้าอย่างมีสติมันก็จะออกมาในแนวนี้เลยพี่น้องเออ <laughs> มีคนหลายคนบอกว่าใครเขาจะบ้าเท่ายายจ๋าวะท่า <laughs> เอาจริง <laughs> ยายจ๋าไม่ได้บ้ายายจ๋าชอบเฉยๆพี่น้อง <laughs> นะ ยังอยากเก็บอยู่นะคะพี่น้องคะ เอาจริง <laughs> หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อลง เก่าๆหอบกระเป๋า ใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อหลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูน เอาแรงเติมทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำแค่ใจสะ บนทางเปื้อนฝุ่นโอ้ยผิดเนื้อพี่นางผิดตอน <laughs> สังคมยุคใหม่ ขาดแค่น้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนเติมทุน ให้ยืนสู้ไว้ ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบาน ถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา สู้ๆกันต่อไปนะคะพี่น้องค่ะท้อได้แต่อย่าถอย ถ้าเราเป็นดอกหญ้าคุณค่ามีอยู่มากมายถึงแม้ใครจะเหยียบย่ำแต่มันจะเข้มแข็งและสวยงามยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวของมันอันนี้คือสิ่งสำคัญของชีวิตนะคะถ้าเราเป็นดอกไม้ในกระถาง อ่าต้องให้คนคอยดูแล สุดท้ายเขาไม่เหลียวแล เราก็ต้องตายอยู่ในกระถางอยู่ดี มันจะเปรียบเทียบกับดอกหญ้าไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น เราจงภูมิใจ ที่เรานะคะ คือดอกหญ้าที่แข็งแกร่ง ดอกหญ้าที่ยืนหยัด สู้ร้อนสู้หนาวสู้แดดสู้ฝนนะคะเข้มแข็งยืนหยัดอยู่ได้แล้วสุดท้ายเขาก็ส่งความงามนะมาสร้างความสุขให้กับคนที่รัก เขาด้วยใจจริงก็แบบนี้ไง ใช่ไหมสุดท้ายเราก็เห็นคุณค่าของเขา สวยงามแล้วแถมอร่อยด้วย อืมอีกหน่อยเราก็จะมาชมความงามของเขานะคะคลิปนี้ก็เก็บดอกหญ้าตั๊กแตนอ่ะ เก็บหญ้าตั๊กแตนอยู่กลางทุ่งหญ้าตั๊กแตนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจถึง สาวๆกับบรรยากาศเนาะประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีแล้วตอนนี้ <laughs> จากเบลเยียมหาทุกๆคนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเนาะเออร้องเพลงบ่เพราะหรอกแต่ใจฮักอืมอยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนเนาะจำกำลังใจใครที่สำคัญทอกำลังใจของเฮานะคะหนึ่งเราบ่ลืมตัวตนของเจ้าของสอง เรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองสาม เรามีความเข้มแข็งอดทนเนาะสิ่งนี้มันมีเขาเรียกว่าทุกๆคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายสุดท้าย เราจะผ่านไปได้ กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยประสบการณ์ที่เจ็บปวดของเราเองนี่แหละเนาะพี่น้องคะ ลมวอยวอย ใจล่องลอยว่าเวเอ้ยสิบจบจากเทียมาร้องเพลงกลางทงผัวไปรถแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสู้ๆกันต่อไปเนาะ อ่าวันวันดึงก็ได้หลายอย่างเลยนะคะทั้งลูกทั้งหลานยังได้มาถึงป่าผักแต่จุดนี้บอกเลยว่าเป็นจุดที่รีแลกซ์ของยายจ๋ามากเออ <laughs> เป็นจุดที่ทำให้ ยายจ๋ามีความสุขที่สุดก็คือ จุดนี้เลยคือปล่อยวางอยู่คนเดียวกลางทุ่งหญ้านะคะได้เก็บผัก หอมมากเลยนะอืม กลิ่นผักเหมือน อะไรเก็บใหม่ๆเนาะ สดชื่นแซ่บเอ้ยส้มตำเด้อเมนูต่อไปขนมจีนนะได้ทุกอย่างนะคะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยจ้า ไปแล้วพี่น้องค่ะ บายบาย สวยงามมากพี่น้องขาพอแล้วเนาะ เอาก็ป๊าป๊าไปจากหมาม่าแล้วลูก ดูยอด อวบอัน อวบอันมาก แต่ก็พอแล้วนะคะเก็บแค่กินเนาะ กำลังออกช่อ ดูสิ บอกว่าพอแล้วแต่ยังอยากเก็บอยู่เลย เออ คักหลาย โอ้โห ดูความงาม แข่งโตกับต้นหญ้า